ที่แล้วนะตกล้องเออตัต้องมาเลยใช่ไหต้งตัจริงรอดสตัวไดหนึ่งสอเออตัวนี้ไปห้ามพกเอตัดหนึ่งสี่สองพอ่าก้องใท้นสนี้เปนฮีโน่เลยนี่อันนี้เออหนึ่งสแล้วบ่ จักลึกสบช่องสเน่บิงนี่นะจะถูกไปส้นไร่เนียวเถอะอันล้อจะเป็นเดียวไหมนงแล้วก็ไดหลอกจะระเบิดตัวนี้บออันนี้เป็นฮีโน่ฮีโน่จักฮีโน่แล้วก็บุช่อเขียนใช่เป็นเขียนมันออกเนี่ยเราจะเป็นเขียนให้ฟางเงือกขึ้นจักมาแล้วก็มีกระตุลอกอยู่ฮันแะเบิงฮันเอาจุดเอาไว้ตั้งตามนั้น ว้านี่เป็นบาเบิ้งรับมมันเนี่สิเบ้งอันนี้เป็นรหัสเองปั๊มเครื่องปั๊มั้นตแปั๊มสิครับนี่เป็นข่องใหม่ตัวนี้ตันี้เป็นอะไกันั้นใหม่เป็ตัวนี้ไม่ขอปั๊มขอปั๊มตั้งปั๊มเราจะได้เห็นไปตคือพวกน้องตั้งน้องขั้นใม่ะ้รวมไันหนึ่งจาได้หนนึ่งเรก็ไปซ สองสองหกหกหกสามนั่นสามาาดันึคือเ่าเออครเลยเต้องมาลุ้นเ่งนี้เะ